วิธีใช้มือถือสแกน คิว อาร์ Code แบบง่ายๆ มาดูขั้นตอนกันเลยครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับจะสแกน คิว อาร์ Code ในมือถือนะครับ ให้กดจิ้มค้างไว้ไปที่แอป ไลน์ ได้เลยครับ จิ้มค้างไว้เสร็จแล้วนะครับ ให้กดไปที่ตัวอ่าน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย เมื่อกดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรานำหน้าจอสี่เหลี่ยมตรงนี้ไปสแกน คิว อาร์ Code ที่ต้องการได้เลยนะครับ ก็หยิบมาสแกนแบบนี้ได้เลย นี่นะครับ เมื่อสแกนเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีลิงก์ปรากฏขึ้นมาตรงนี้ เราก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์เพื่อไปยังเว็บไซต์ที่สแกนมาจาก คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ จากตัวอย่างนะครับ คิว อาร์ Code ทางด้านขวามือจะสแกนมายัง Facebook แบบนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลยครับ และถ้าเป็นในกรณีที่เพื่อนของเรานะครับนำ คิว อาร์ Code มาให้เราสแกนเพิ่มเป็นเพื่อนใน ไลน์ ก็ใช้วิธีเหมือนเดิมครับ ให้เรานะครับกดจิ้มค้างไว้ไปที่แอป ไลน์ ในมือถือได้เลยครับ เสร็จแล้วมากดตัวอ่าน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลย ต่อไปนะครับก็นำมือถือของเราไปสแกน คิว อาร์ Code ของเพื่อนได้เลยครับ ก็วางให้ตรงนะครับ เมื่อสแกนเสร็จแล้วมันจะเข้ามายังหน้าโปรไฟล์ของเพื่อน เราก็สามารถกดเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ แบบง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเป็นในกรณีที่มีคนส่งรูปภาพมาให้เราในมือถือ และเรานะครับต้องการนำรูปภาพที่อยู่ในมือถือของเรานะครับมาสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้นะครับ เริ่มต้นให้ออกจากหน้านี้ก่อน เสร็จแล้วให้กดจิ้มค้างไว้ไปที่แอป ไลน์ และกดไปที่ตัวอ่าน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดไปที่รูปอัลบั้มตรงนี้ได้เลย ต่อไปนะครับ ก็เลือกรูปภาพ คิว อาร์ Code ที่อยู่ในมือถือของเรานะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดเข้าไปที่ลิงก์ของ คิว อาร์ Code ได้เลยครับ มันก็จะเข้ามายังปลายทางของ คิว อาร์ Code ที่เราได้สแกนไว้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆ อยากจะสแกน คิว อาร์ Code จ่ายเงินแบบง่ายๆนะครับ ก็ให้เข้าไปที่แอปธนาคารในมือถือของเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ มากดสแกนตรงนี้ มันจะปรากฏเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ในแอปธนาคารของเพื่อนๆ เราก็สามารถสแกนจ่ายได้เลยนะครับโอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการสแกน คิว อาร์ Code แบบง่ายๆ ในการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆ สแกน คิว อาร์ Code ที่คิดว่ามาจากแหล่งที่ปลอดภัยเท่านั้น เพื่อที่เรานะครับจะปิดช่องทางของมิจฉาชีพที่จะมาขโมยข้อมูลเรานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ